สวัสดีค่ะ แวะชม แวะเชียร์ แวะโชว์วันนี้นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจค่ะ วันนี้เมื่อประมาณ 23 ปีก่อนนะคะ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2540 ได้เกิดวิกฤตการณ์ ต้มยำกุ้งนะคะ คงจะจำกันได้ผู้ที่มีอายุมากสักหน่อยเนี่ย จะจำกันได้วิกฤตการณ์ครั้งนั้น ได้มีการลดค่าเงินบาทจากประมาณ 27 บาท ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงถึงประมาณ 50 กว่าบาท เกิดหนี้เสียขึ้นมาในธุรกิจขนาดใหญ่และขนาดกลางเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ทำให้เกิดความลำบาก ที่จะ ใช้หนี้ให้กับสถาบันการเงิน เกิดการปิดสถาบันการเงินเป็นจำนวนมากนะคะ ธุรกิจล้มละลาย ธนาคารต้องเพิ่มทุนมหาศาล มีการ ล้มละลายหลายธนาคารต้องควบรวมกิจการแล้วก็ เพิ่มทุนเป็นจำนวนมากนะคะ วิกฤตการณ์ครั้งนั้น ผู้ที่รับผลกระทบมากคือธุรกิจขนาดใหญ่และขนาด กลางนะคะหนี้เสียเพิ่มพูน แล้วก็คนตกงานจำนวนมากรากหญ้าก็ลำบากนะคะ แต่วิกฤตการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเราต้องกู้เงินจาก IMF คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เพื่อที่จะทำให้ มีเงินมาใช้จ่ายในใช้หนี้ใช้จ่ายภายในประเทศนะคะ แล้วก็ แต่วิกฤตการณ์โควิด -19 ในปีนี้นี่ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดเล็กนี่จะลำบากนะคะ เพราะไม่สามารถทำการค้าขายได้เกิดการปิดตลาด เป็นจำนวนมากแล้วก็ลำบากกันนะคะ รากหญ้าลำบาก ขนาดกลางก็ลำบากแต่ใหญ่ๆนี่ยังคงไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะทุนหนาแน่นนะคะ แล้วก็มาในปี 2008 2009 หรือ 2551 หรือ 2552 ในบ้านเรา ในสหรัฐอเมริกาก็เกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ทางเศรษฐกิจก็คือวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์นะคะ อสังหาริมทรัพย์ล้มละลายเป็นจำนวนมาก เกิดหนี้เสียซับไพรม์นะคะ วานิชธนกิจดังๆล้มระเนระนาดก็ลำบากไปทั่วโลก ภาคส่งออกของเราก็ได้รับผลกระทบกระเทือนนะคะ ครั้งนั้นก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่รุนแรงเท่า จนมาถึง 2563 ปีนี้นะคะ ที่เกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 ระบาดไปทั่วโลก บ้านเราก็ได้มีการปิดห้างร้านตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมา แล้วก็ ทำให้เศรษฐกิจทรุดตัวหนักในไตรมาสที่ 2 ของปี 2563 ในปี 2540 เนี่ยติดลบประมาณ 7.6% แต่ปี 2563 ปีนี้เขาว่าจะติดลบถึงประมาณ 8% นะคะ และไตรมาสที่ 2 นี่ ก็จะติดลบ ไตรมาสที่ 2 ของปี 63 ก็จะติดลบประมาณ 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แย่นะคะ แต่ว่าโชคดีของในบ้านเรานะคะ ที่วิกฤตการณ์ครั้งนี้นี่ เป็นโรคระบาดที่ไม่ร้ายแรงในบ้านเรานะคะ เราสามารถควบคุมได้ แล้วก็ มีข่าวดีว่าจะสามารถผลิตวัคซีนขึ้นมาได้ ในอีก 9 เดือนข้างหน้านะคะทำให้ เราสามารถที่จะใช้ ยับยั้งโรคระบาดต่อไปได้นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือน สิงหากันยาตุลานี่รัฐบาลได้ออกมาตรการ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวไปทั่ว แต่ก็ยังเฝ้าระวังที่จะไม่ให้เกิดการระบาดในรอบ2นะคะ ตอนนี้นี่ เปิดเทอมแล้วนะคะ ก็เขาก็เฝ้าระวังว่าจะเกิดวิกฤตการณ์ภาคสองภาคครั้งรอบ2หรือเปล่าก็เฝ้าระวังกันต่อไป จนกว่าจะมีวัคซีนมาป้องกันได้นะคะ แล้วก็ได้เกิด ภาคการผลิตต่างๆ รัฐบาลก็จะได้ให้เกิดการใช้เกิด New Normal หรือปกติใหม่นะคะ ขึ้นในทุกภาคส่วนเพื่อให้มีความคุ้นเคย ความปกติใหม่นี้เกิดขึ้นในการช้อปปิ้งออนไลน์ การใช้ mobile banking แล้วก็การให้ บริการของสถานที่ราชการต่างๆ มีการสแกน QR code ทำให้การเข้าออกสถานที่ต่างๆ นี้มีการเช็คเวลานะคะ มีแอปไทยชนะนะคะ เราก็ชนะแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ การ พัฒนาเศรษฐกิจอีก 2 ปีข้างหน้าก็จะคงจะฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้นะคะ เราก็มีข่าวดีแล้วว่าต่อไปนะคะ ปีนี้รัฐบาลได้แจกเงินให้กับประชาชนมาหลายแสนล้านแล้วนะคะ ก็ยังดีค่ะที่ทางภาครัฐยังมีความสามารถที่จะแจกเงินให้กับเอกชนให้กับประชาชนทั่วไป ก็ทำให้บรรเทาความเดือดร้อนลงได้ในกลุ่มคนต่างๆที่ได้รับการแจกเงินนะคะ วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ก็คงจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว คงไม่มีปัญหาอะไรมากขึ้นเกิดขึ้นตามมานะคะ ก็รอเวลาเยียวยาและฟื้นฟูให้ดีขึ้นต่อไปนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ แวะชม แวะเชียร์ แวะโชว์ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แวะชม แวะเชียร์ แวะโชว์ด้วยนะคะ ที่จะจัดทำคลิปต่อๆไป ในครั้งหน้านะคะ เราจะมี วิวัฒนาการ เกิดขึ้นใหม่ก็คือการเข้าสู่ยุค 5G ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามศึกษากันต่อไป คงมีเรื่องอะไรที่ให้พูดอีกเยอะเลยค่ะในยุค 5G นี้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ มี New Normal เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เมื่อวิกฤตการณ์ผ่านพ้นไปแล้ว เราก็คงเข้าสู่ยุค 5G พอดี ก็จะมี โอกาสที่จะทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกหลายอย่างเลยนะคะ ในคนรุ่นใหม่ๆ ค่ะ แวะชม แวะเชียร์ แวะโชว์วันนี้ สวัสดีค่ะ